แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูก็พามาชมต้นหอมนะคะ ต้นหอมที่แม่หมูถอนแล้วก็จะไปส่งให้แม่ค้านะคะ แม่ค้าสั่งต้นหอมมาเนาะอ่าขณะที่แม่หมูถอนนี่ก็จะ ปลูกไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราถอนมาแล้วก็จะทำการลอกใบขอบๆนะคะ ลอกใบขอบๆของเขาเนาะต้นหอมก็สวยมากๆเลยนะคะอ่าจากที่เรามองใช่ไหมคะ เรามองดูแล้วมันไม่น่าจะสวยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มาเก็บใบเก่าของเขานะคะ แล้วก็ใบขอบๆเราไม่มีเวลามาดูแลน้องไม่ได้มาทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบใบเหลืองเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เวลาที่เราลอกใบเขาออกแล้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปนำไปล้างน้ำก่อนส่งให้แม่ค้านะคะ จะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดั่งที่ต้นคลิปแม่หมูทำให้ดูนะคะ ค่ะก็ทำการลอกใบนะคะ อันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้ เห็นด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายรอบๆสวนนะคะ วันนี้จะตั้งกล้องให้ดูการทำงานของแม่หมูเลยนะคะ บางครั้งก็จะถอนไปทำที่เถียงนาน้อยนะคะ แต่วันนี้พอดีได้ มีโอกาสตั้งกล้องบริเวณนี้นะคะ ก็เลยทำการลอกตรงนี้เนาะ ดูค่ะต้นหอมที่เราลอกไปประมาณหนึ่งกรัมเนาะหนึ่งกรัมเนี่ยแหละค่ะที่แม่หมูขายให้แม่ค้า อ่า ส่ง ค่ะส่งให้แม่ค้ากรัมละ สิบ บาทเนาะแต่ว่าเราจะส่งในราคา แปด บาทจะให้แม่ค้าไปขายในกรัมละ สิบ บาทเนาะอ่าก็ได้บอกแม่ค้าไว้แล้วเนาะว่าช่วงนี้ต้นหอมก็มีเยอะนะคะ ก็เป็นต้นที่ใหญ่เนาะจะดูแลง่ายหน่อยก็อาจจะเป็นกำใหญ่อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งหน้าฝนถ้าแล้งเข้าจริงๆก็ ดูตามสภาพความสวยของต้นหอมเราแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่หอมแพงแน่นอนนะคะ ก็เลย ก็จะมีเหลือไว้ขยายปลูกในช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่าหน้าฝนเราจะมีต้นหอมไหมอ่าตอนนี้ยังอยู่ที่ขั้นตอนของการเตรียมแปลงนะคะ เตรียมแปลงขยายเพิ่มนะคะ อ่าสำหรับพี่น้องท่านไหนสนใจนะคะ พันธุ์ของเราก็ ยังคงมีเยอะอยู่นะคะ พี่น้องท่านไหนที่สนใจไปปลูกเนาะ รสชาติก็เหมือนต้นหอมปกติของเราเลยนะคะ รสชาติดีนะคะ ไปไปให้ลูกค้า แม่ค้าท่านไหนก็ชมนะคะ ว่าโอ้โหต้นใหญ่สวยจังเลยนะคะ อันนี้ก็ทำไปแสบจมูกแสบตาไปนะคะ ก็ได้ทำการลอกเนาะมันก็มีบางส่วนที่มีตอของดอกเขานะคะ บางอันก็ดีๆอยู่นะคะ แต่บางอันก็มีการ เปื่อยจากการโดนน้ำนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราแกะออกแล้วเขาก็สวยเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์หัวสีม่วงออกชมพูนะคะ ก็จะ มีลักษณะสี ออกเข้มกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเวลาที่เราลอกออกแล้วมันก็สวยเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าจะเป็นหัวสีน้ำตาลก็คือลอกออกแล้วจะขาว ลอกง่ายกว่านี้นะคะ แต่ตัวนี้ก็ ดูแลง่ายเหมือนกันนะคะ ปลูกง่ายต้นแข็งแรงโตไวนะคะ ก็มีเพื่อนๆพี่น้องที่ถามเข้ามาว่าได้ถอนให้แม่ค้าตลาดบ้างไหมได้นะคะ ก็ ทีละสิบกรัมนะคะสิบกรัมยี่สิบกรัมนะคะ ก็ ส่งให้แถวบ้านนี่แหละค่ะ ก็เป็นที่นิยมอยู่นะคะ เพราะว่าแถวบ้านก็ ปลูกหลายหลังคาเรือนนะคะ ปลูกบริเวณหน้าบ้านเนาะ ค่ะ ส่วนมากก็ปลูกต้นหอมชนิดนี้แหละค่ะ ไว้ที่กระถางหน้าบ้านเนาะไว้เก็บกินนะคะสำหรับใครที่มีต้นเยอะแล้วก็ขยายได้เยอะแล้วก็ถอนเป็นต้นแบบที่แม่หมูทำเลยนะคะ ถอนไปกินเป็นต้นก็ได้นะคะ แม่หมูก็ถอนไปกินอยู่เรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้หัวใช้ต้นแม่หมูก็ เก็บแค่ใบไปกินนะคะ ก็สำหรับใครที่ปลูกแล้วมันเบียดเสียดแออัดกันก็แนะนำให้ขยายนะคะ การขยายเขาจะทำให้ต้นสวยกว่าเดิมนะคะ ต้นสวยต้นงามกว่าเดิมนะคะ ข้างหลังก็คือแม่หมูปลูกแค่จุดละหนึ่งต้นนะคะ ข้างหลังก็คือยัง ตอนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือประมาณได้หนึ่งเดือนพอดีนะคะ ปลูกโดยการตัดสั้นๆเลยนะคะ เหมือนเหมือนอย่างที่แม่หมูปลูกให้ดูนะคะ ตัดสั้นเสมอกับหน้าดินไปเลยนะคะ พูดไปก็เด็ดไปเพลินๆนะคะ อ่าทำไมถึงมานั่งตรงนี้ได้นะคะ มานั่งตากแดดได้คือเป็นแสงแดดอ่อนๆยามเช้านะคะ เป็นเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็ได้ทำการมา <laughs> ถอนไปให้ลูกค้าในรอบเช้านะคะ ก็ลงมาแต่งตัวเสร็จก็ลงมาเก็บหอมนะคะ หลังจากนั้นก็จะกลับไปส่ง ลูกสาวคนโตไปโรงเรียนนะคะ ก็ ก่อนที่เราจะไปโรงเรียนเราก็ได้ค่าขนมก่อนนะคะ อันดับแรกเนาะ <laughs> ค่ะ บางท่านก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่นะคะว่า เราปลูกหอมหน้าแล้งจะสวยไหมนะคะสำหรับปีที่แล้วแม่หมูก็เริ่มปลูกเดือนกุมภาเลยนะคะ ก็สวยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำเนาะ ถ้ามันอากาศร้อนแล้วก็ดินของเรามันแห้งนะคะ ก็แนะนำให้ ถ้าเป็นสปริงเกอร์ก็เปิดเช้าเย็นก็ได้นะคะ แต่แต่ถ้าไม่ใช่สปริงเกอร์ก็แนะนำให้ รดน้ำให้ชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยนะคะ ต้นหอมเขาชอบน้ำนะคะ สังเกตจากบริเวณไหนที่ได้น้ำเยอะๆก็ เท่าที่แม่หมูสังเกตนะคะ ที่แม่หมูปลูก ตรงไหนที่ได้น้ำเยอะก็ไม่เน่าตายนะคะ มีแต่ต้นใหญ่สวยกว่าเพื่อนนะคะ สังเกตจากการปลูกมา <laughs> เป็นพักใหญ่ๆเลยนะคะ ก็มีถอนแล้วก็ปลูกทดแทนนะคะ ถอนวันนี้ปลูกวันนี้นะคะ เราจะได้มีต้นหอมไว้ขายในทุกๆวันนะคะ สำหรับพี่น้องก็ <laughs> บางท่านอาจจะลังเลอยู่เนาะบางท่านที่ ซื้อจาก หลายๆที่มาแล้วเนาะอยากมารู้จักวิธีการดูแลนะคะ ว่าแม่หมูดูแลยังไงเนาะต้นหอมที่แม่หมูปลูกทำไมถึงได้สวยแบบนี้นะคะ แม่หมูก็จะ ตอนแรกจะเป็นการให้น้ำแบบสายยางนะคะ ก็ไม่มีผลอะไรต่อใบเขาเนาะก็อย่าแรงเกินไปนะคะ ต่อมาก็คือมันไม่ไหวเนาะถ้ามันเยอะใช่ไหมคะ เราก็ไม่มีเวลาขนาดที่จะ มายืนแล้วรดน้ำผักนานๆนะคะ เป็นเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงก็เลยทำการต่อสปริงเกอร์นะคะ ต่อสปริงเกอร์ให้เขานะคะ ก็ได้ทำการต่ออ ไม่สูงนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เปลี่ยนระบบให้สูงกว่านี้ก็ อาจจะใช้เป็นสปริงเกอร์ตัวใหญ่นะคะ เพราะว่าตอนแรกแม่หมูใช้เป็น ตัวมินิสปริงเกอร์นะคะ เพราะว่าเราไม่มีปั๊มน้ำไม่มีแรงดันเนาะแต่พอ เราทดลองใช้เป็นสปริงเกอร์ตัวใหญ่ก็ หมุนดีอยู่นะคะ แต่ด้วยด้วยความที่ว่า เราทดลองมินิสปริงเกอร์ไปก่อนนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ แต่ก็ไม่มีผลเสียอะไรนะคะ ก็ได้ได้เหมือนกันนะคะ จุดไหนที่ไม่โดนน้ำค่อยมา ดูแลเป็นพิเศษแล้วกันนะคะ แม่หมูทำอย่างนี้เนาะ ค่ะก่อนที่จะไปแม่หมูก็ลืมไปว่าตรงบริเวณนั้นแม่หมูยังไม่ได้ปลูกเนาะมีการถอนต้นหอมออกตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ปลูกนะคะ ก็เลยทำการปลูกนะคะแม่หมูจะตัดใบออกทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งใบทั้งลำต้นนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะมาลอกใบเนาะก็เลยทำการตัดสั้นไปเลยนะคะ ปล่อยให้น้องขึ้นมาเองนะคะ อย่างแปลงข้างๆนะคะ มุมขวานี่ข้างล่างนี่นะคะ คือตัดสั้นแล้วขึ้นมาเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ที่แม่หมูจะทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจไปปลูกเนาะหนึ่งกิโลเราจะแถมให้อีกสองขีดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้นหอมต้นใหญ่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ทำให้หมูมี <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้แม่หมูมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ <laughs> เบาพิษเบาถึกนะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นหอมที่เราลอกเสร็จแล้วสวยไหมคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง